แต้วณฐพรตอบชัดๆหลังซินแสเคาะฤกษ์แล้วท้องคลอดเมื่อไหร่ รักลงตัวสุดๆระหว่างนางเอกสาวแต้วณฐพรและไฮโซนายประไนยทั้งคู่ก็ได้ควงแขนเข้าพิธีวิวาห์กันในวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมา หลังจากที่คนต่างลุ้นข่าวดีเรื่องเบบีงานนี้สาวแต้วก็เผย ถามว่ามีซินแสเคาะแล้วว่าท้องเมื่อไหร่คลอดเมื่อไหร่แต้วตอบบอกว่าเขาบอกว่าก็จะดี ปีหน้าปีนี้ก็ดีอะไรแบบนี้ถามว่ามี plan ไหมหรือตามซินแสแต้วบอกว่าเอาจริงๆไม่นับอายุก็อยากใช้ชีวิตด้วยกันไปสักพักเพราะยังไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในฐานะคนสองคนเลย ก็ต้องมีการปรับตัวกันก่อน เข้าที่แล้วค่อยมีลูกแต่ไม่ได้ตั้งใจต้องตามขนาดนั้นเพราะการมีเรื่องลูกเมื่อไหร่ก็ได้ เท่าที่คุยได้ลูกชาย ดูลุ้นๆทั้งคู่